สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะพาท่านผู้ชมมาชมขบวนเรือ ลากจูงเรือขนส่งสินค้านะคะพรประยุนรุ่งโรจน์นะคะ ในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะจุดสะพานอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ จุดนี้เป็นตำบลคาบเกี่ยวกันระหว่างตำบลบ้านโกดตำบลสำเภาล่มแล้วก็ตำบลคลองตะเคียนนะคะ บรรยากาศสวยๆเช้าๆของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผักตบผักชวาตอนนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม บางวันก็หนาแน่นเต็ม แม่น้ำเลยบางวันก็เบาบางตามกระแสน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ เดินทางกันทั้งวันทั้งคืนท่านผู้ชมมาสว่างที่อยุธยาอีกแล้ว <laughs> สว่างที่นี่ แม่ตุ้มบอกมาสว่างที่อยุธยาโอ้เดินทางมาจากทะเลนะคะท่านผู้ชม3 วัน 3 คืนก็น่าจะได้ เดินกันมาแบบยาวๆนะคะข้ามวันข้ามคืน ยังไม่เห็นนะคะว่ามากี่เรือโป๊ะ ตอนนี้ก็เห็น3แล้วค่ะ ทุกสินค้ามาเต็มติบเลยนะคะ กัปตันหัวเรือลากก็ยังไม่ได้เอาเสาไฟกระโดงเรือขึ้นนะคะท่านผู้ชมแต่ตุ้มสูงไม่ดู ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะรอน้ำปีนี้เลย อ๋อสวยงามมาก ชมวิวชมบรรยากาศเช้าๆของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเวลา 7 นาฬิกา มากัน3เรือโป๊ะท่านผู้ชมมีเรือตรงท้ายมาด้วยเห็นแล้ว ตัวเมืองอยุธยาฝนตกนิดหน่อย แถบนอกเมืองตกเยอะเลยท่านผู้ชม ก็พอบรรเทาอากาศร้อนไปบ้างนะคะ หลายๆจังหวัดก็โดนพายุฤดูร้อนไปเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ทุกสายอาชีพด้วยไม่ว่าจะเป็น อาชีพขนส่งทางน้ำหรือจะเป็นขนส่งทางรถหรืออาชีพอื่นๆนะคะ ก็มาชมคลิปชมบรรยากาศ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อผ่อนคลายนะคะ เพื่อความบันเทิงเพื่อผ่อนคลาย ได้ชมวิวชมบรรยากาศไปด้วย เรือวิ่งมุ่งหน้าไปแยกวัดพนัญเชิงนะคะ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ไม่ได้ทวนกระแสน้ำ เหมือนช่วงหน้าน้ำนะคะ ตอนนี้ก็มาลำเดียวสบายๆของพี่กัปตัน ดึงไหลไปเรื่อยๆนะคะ เรือตรงท้ายยังไม่ได้สตาร์ทนะท่านผู้ชมยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะคะ เกาะติดไปเฉยๆ เดี๋ยวเข้าแยก วัดพนัญเชิงแล้วเป็นคลองเลี้ยวไปเลี้ยวมาคดไปคดมาเดี๋ยวก็จะสตาร์ทเครื่องนะตอนนี้ก็เกาะไปด้วยกัน ประหยัดน้ำมันนะน้ำมันแพงมาก <laughs> แม่ตุ้มบ่นเดี๋ยว FC บอกแม่ตุ้มบ่นยาว <laughs> อ๋อมันขึ้นเป็นบาทเลย ว่าลงนิดนึงขึ้นเป็นบาท <laughs> ชมไปก่อนนะคะ วิวสวยๆ มองวิวไปด้วย จุดสะพาน อยุธยานี้ก็ บางวันก็มีนกร้องเจี้ยวเลยนะคะท่านผู้ชม ตุ้มก็ไม่ได้ใส่เสียงแต่อย่างใดนะคะ ตอนนี้ก็เงียบสงบนิดนึง มีร้องให้ปะปายนะคะ แล้วก็มีน้องหมา เห่าผู้คนเดินไปเดินมาอยู่ด้านล่างนะคะท่านผู้ชม ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าน้ำตุ้มจะหา โอกาสมา ถ่ายเรือให้ท่านผู้ชมชมนะคะท่านผู้ชมณจุดนี้ก็ เป็นภาพที่สวยงามนะคะ มีชาวบ้านหาปลา วิถีชาวบ้านค่ะ แม่ตุ้มก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ <laughs> นานๆจะได้เห็นหน้าเห็นตาสักที เช้าๆนะคะ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะกราบขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจ Thank you my friend love love ทุกท่านนะคะ